คุณผู้ชม
เออ
คือตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงที่ พ่อแก้วกำลัง
กำลังเรียกผีอยู่
เรียกผีเหรอ
ค่ะเรียกแก
อันนี้เป็นลูกแก้วใหม่หรือว่าลูกแก้วเก่า
แก้วเก่านี่แหละ
อุ้ย ดาบแบบ ใช้ปลายดาบตั้งด้วยอ่ะไม่ใช่ด้ามดาบนะปลายดาบอ่ะตั้งใช่ไหมใช้ปลายแหลมๆ
ที่แรกเราเอาเอาเราเอาเอาด้ามดาบมาปักก่อนแล้วทีนี้เราก็ต้องมาพลิกเอาป้ายดาบมาปักอีก
ครับ ต้องตั้งทั้งคู่ใช่ไหมต้องตั้งทั้งสองด้าน
สองด้านถ้าตั้งได้ด้านเดียวไปแล้วกกมันไม่ตั้งก็คือหมายความว่าผียังไม่ไม่พอใจก็แสดงว่าผีมันยังไม่มาถ้าผีเข้ามาเขาเต็มเรียบร้อยเราก็ต้องถ้าถ้าเราป่าข้าวสารลงถ้ามันได้คู่ก็คือว่าเสร็จแล้ว
ได้คู่นี้ออกต้องออกมาเป็นยังไง
ออกมาเป็นคู่ไงข้าวสารก็มันไม่ขีดไงนับถ้าเรานับหนึ่งสองสามสี่ก็คือคู่แล้ว
อืม
ถ้านับหนึ่งสองสามก็แสดงว่าไม่ได้
อ๋อ
เออ
ก็คือทำอยู่สามสามอย่างตั้งดาบทั้งปลายแล้วก็ด้าม ตั้งไข่แล้วก็ข้าวสาร
นั่นแหละ
คนนี้นานจังเลยอ่ะพี่
คือคนนี้ลูกแกคนนี้มันดื้อ
คนนี้ตั้งตั้งไข่หลายรอบแล้วนะครับยังตั้งไม่ได้เลยเนาะ
ตั้งไข่ตั้งมีดจะไม่ได้เลยคนนี้อืม
แล้วถ้ามีแบบไม่ได้จริงๆไหมพี่
ไม่มี
ก็คือต้องตั้งให้ได้อ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ให้ได้ได้ได้แล้วนั่นน่ะเออนั่นน่ะได้แล้วนั่นน่ะ
เออได้แล้วได้แล้ว
นั่น
โอ้หน้าหน้าลูกแก้วยิ้มเลย
นั่นคือ คือว่าลูกแกดื้อกับพ่อ
อืม
แกไม่เชื่อฟังพ่อ
ครับ พิธีกรรมที่เขาตั้งไข่ตั้งมีดเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีอะไรฮะ
นี่เหรอเหยา
การเหยา
จ้า
เป็นการเสี่ยงทายอย่างนี้เหรออ๋อเสี่ยงทายว่า
จ้า
ผีจะลงหรือเปล่า เจอพี่เจี๊ยบแล้วนะครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หาตั้งนานเออ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้น เหรอ ตื่นเต้นอยู่อ่ะ ตื่นเต้นอยู่อ่ะ
ตื่นเต้นที่ทำพิธีหรือตื่นเต้นที่คุย
ตื่นเต้นทั้งสองอย่าง
ของพี่เจี๊ยบทำไปยัง
ทำแล้วค่ะ
เหยาเหยาไปแล้วเหรอครับ
ก็โอเคแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรก็ รอฟ้อนรำ
อันนี้เป็น
ใหม่ที่ใหม่
ลูกแก้วน้องใหม่
น้องใหม่ค่ะ
อันนี้เป็นลูกลูกแก้วรุ่นพี่
รุ่นพี่
มีอะไรแนะนำน้องใหม่ไหมครับ
แนะนำกันแล้ว <laughs> ก็แนะนำวิธีการทำวิธีการจุดนั่นนี่นี่ค่ะ
แนะนำเขาแนะนำว่ายังไงบ้าง แนะนำเรื่องการฟ้อนไหมครับ
ไม่ค่ะ ฟ้อนใครฟ้อนมันเลยค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะก็คือ การซ้อมแซงสนามนี่แค่ซ้อมนะครับเอาจริงวันพรุ่งนี้ แค่ซ้อม มันเวอร์